ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ จากการที่ผมได้ดู รายงานการศึกษา ของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา โครงการก่อสร้าง อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ของสภาผู้แทนราษฎร ด้วย มีสมาชิกได้เสนอยติ ให้มีการตรวจสอบ ถึงเรื่องความล่าช้าของการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งนี้ ผมเชื่อว่าท่านประธานเอง ได้อยู่ในเหตุการณ์มาโดยตลอด ของเรื่อง การก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งนี้ แนวความคิดในการที่จะมีการก่อสร้าง อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาเป็นรูปเป็นร่างในการได้ตัวรับผู้รับจ้าง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านประธานครับ ถ้าเราดูตามระยะเวลาในการทำงาน เราจะเห็นว่า ระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปี อาคารรัฐสภาแห่งนี้ ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ วงเงินค่าก่อสร้างก็ไม่น้อย หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท ความล่าช้าที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบ อย่างมากมายมหาศาล แต่ในทิศทางกลับกัน ทางบริษัทผู้รับจ้าง กลับมายื่นฟ้องศาลปกครองกลาง ในการที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากรัฐสภา อีก หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ทั้งๆที่ตัวเองยังทำงานไม่แล้วเสร็จตามสัญญา ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานตั้งเป็นข้อสังเกตว่า นี่มันกำลังเกิดอะไรขึ้น ในเรื่องของการบริหารจัดการโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งนี้ รัฐสภาผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายผมเชื่อว่าท่านพยาท่านประธานเองพยายามที่จะหาทางแก้ไขปัญหาให้สำเร็จลุล่วงไป แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นและปรากฏอยู่ในขณะนี้ อย่างที่ผมได้นำเรียนท่านประธานไป ความเสียหาย ที่มันเกิดขึ้นที่มันประเมินค่าไม่ได้ที่เป็นผลกระทบจากความล่าช้าของการก่อสร้าง เรารู้ว่าจะต้องมาก่อสร้างที่แยกเกียรติกายตรงนี้ มีองค์ประกอบอะไรอยู่ในพื้นที่บ้าง ทุกคนรู้อยู่ในบริบทภายใต้เงื่อนไขของสัญญาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขในการเอาดินออกนอกพื้นที่ ที่มีการกำหนดไว้ในสัญญาบอกว่าต้องไม่เกินสิบกิโลเมตร ในการที่จะต้องขนดินออกนอกพื้นที่ไป ท่านประธานครับ ท่านประธานลองนึกดูนะครับว่าตรงนี้อยู่ใจกลางเมือง การที่เราจะขีดวงกลมไปในรอบรัศมีสิบกิโลในการจะเอาดินจำนวนถึงประมาณล้านกว่าคิว ออกไปเพื่อก่อสร้าง มันจะหาที่รองรับปริมาณปริมาณดินที่ไหนได้มากขนาดนั้น ถามว่าคนเขียนสัญญาไม่รู้เลยหรือว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันมีนัยยะแอบแฝงอยู่หรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ถ้าในมุมมองผม ผมคิดว่ามันไม่แฟร์สำหรับภาษีพี่น้องประชาชน ที่คุณเขียนไว้ในสัญญา กำหนดไว้อย่างนั้นแล้วไม่สามารถดำเนินการได้ ตามสัญญา เพราะว่าเราไม่สามารถหาที่ทิ้งดินให้เขาได้ เป็นเหตุแห่งความล่าช้าในการก่อสร้าง เราไม่สามารถเคลียร์คนที่อาศัยอยู่เดิมได้ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นชุมชน เราไม่สามารถเคลียร์พื้นที่ได้ ก็เป็นมูลเหตุในการนำมาขยายสัญญา ตรงนี้ผมคิดว่า ท่านประธานเอง ในฐานะที่เป็นประมุข หน้าที่จะได้ตรวจสอบ สัญญาตั้งแต่ต้น ว่าออกมาในลักษณะอย่างนี้ได้กำไรอย่างไรแล้วกำหนดให้ก่อสร้างภายในเก้าร้อยวันท่านประธานครับ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะบริหารจัดการในส่วนที่เกี่ยวข้องไป ผมเชื่อว่าถ้าคนทั้งประเทศได้เห็นเอกสารเล่มนี้ที่ทางกรรมาธิการได้ไปศึกษา คงต้องน้ำตาตกใน เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐเลย ที่จะทำให้ โครงการมันแล้วเสร็จ ท้ายที่สุดยังจะต้อง เสนอขอขยายสัญญาครั้งที่ห้าออกไปอีก ตามรายงานเอกสารฉบับนี้บอกว่าจะให้สิ้นสุดนะครับ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็ประมาณนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าตกลงกันได้เพราะว่าสัญญาที่ขยายไปจะหมดในธันวาปี หกสาม ซึ่ง ผมคิดว่า สมาชิกหรือคนที่มาสัมผัสรัฐสภาแห่งนี้ ถึงแม้ว่าจะขยายเวลาออกไปอีกถึงมีนาหกสี่ก็สร้างไม่แล้วเสร็จ ท่านประธานไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาดึงออกฟ้องเรียก หนึ่งพันหกร้อย ล้าน เพราะว่าในสัญญามันมีการระบุค่าปรับไว้ว่าถ้าสร้างไม่เสร็จ จะต้องถูกปรับ คิดคำนวณสตะดูแล้ว เวลาที่จะขยายไปในครั้งที่ห้ากับค่าปรับ มันจะใกล้เคียงกันครับท่านประธานครับ ฉะนั้นตรงนี้ ผมขออนุญาตฝากท่านประธานในฐานะที่เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ได้ช่วยรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนด้วยขอบคุณท่านประธานครับ